มาเลยนะครับกับสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube นะครับ กับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ มาก็อยู่ในเหมือนเดิมนะครับ ในฟันแปดสิบแปดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโอนเงินก่อนนะ ขออนุญาตโอนเงินก่อนนะ เห็นว่า กระ กระแสสล็อตมาแรงนี่เดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกัน มาที่สล็อตนะครับ พันห้าไป เปิดหัวด้วยพันห้าเลย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ใครจะติดตามรับชมผลงานของผมนะ ผลงานของผมนะ พิมพ์เข้าเลยในสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ใน YouTube ของเราเอง มาเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะพาไปทัวร์สล็อตในเกมอะไรกันนะ เดี๋ยวมากันเลย เดี๋ยวมากันเลยนะ หลังจากที่หายไปนานนะ กลับมารอบนี้ แน่นอน นี่เลยเอาเกมนี้เลยก็ได้ง่ายๆ One Lay of Spirit นะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ถ้าสนใจอยากรับชมหรือติดตามผม เข้าไปได้เลยกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ มาลุ้นในเกมนี้กันนะ อย่างที่บอกครับ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อ ทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท เออหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามบาทนี่หว่า มีคืนสปินมาร้อยกว่าบาท
ว้าว
มาเดี๋ยวมาเริ่มในเกมแรกกันเลยนะครับ มาเริ่มในเกมแรกกันเลย ว่าจะบวกหรือจะลบนะ ไป ใครสนใจเข้าได้เลยนะครับ ในเว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ มีเกมกีฬาให้เลือกเล่นอีกมากมายนะครับ เกมที่เล่นและสามารถได้เงินจริง ใครอยากลองอยากรู้เชิญครับ ใน เว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ ทุนผมพันหกนะ พันหกร้อยยี่สิบสามบาทนะ แต่กินเนี่ยผมฝากมาพันห้าแต่เหมือนว่า <coughs> มีเงิน return กลับให้ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ใน อี พี ก่อน หน้านี้นะ เหมือนค่าคอมค่าน้ำอะครับ เด้งกลับคืนให้นะ มาในเบ็ดยี่สิบห้าบาทนะครับ เบ็ดยี่สิบห้าบาทนะ มาลุ้นกันเลย ว่าจะบวกหรือจะลบนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ ก็ขอโทษด้วยนะครับ กับคนที่คอยติดตามคอยอะไรในช่องผมนะ ช่วงนี้มันมีปัญหาเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เลยไม่ค่อยได้อัพลง แต่มารอบเนี้ย รับชมได้ทุกวันเลย คลิปจะมีอัพลงได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ ไม่มีผิดหวังครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเล่นได้จริงไหมอะไรไหม เชิญครับในเว็บฟันแปดสิบแปดนะ สมัครง่ายฝากถอนโอนไวนะครับ โบนัส โบนัส โบนัสเพียง อื้อหือ ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุนพันหกนะ ในเบ็ดขั้นต่ำสุด ยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้โห โห ดูดิ ได้ห้าสิบเจ็ดบาทอะ โอ้ย อย่างนี้ยังไง อย่างนี้ยังไง สี่สิบสองบาท โอเค ถือว่า หมุนฟรี ถือว่าได้หมุนฟรีไป ส่วนใครที่งบน้อยๆนะครับ ก็เกมอื่นก็มีนะครับ ที่เบ็ดต่ำๆนะครับ เบ็ดต่ำสามบาท หกบาท ห้าบาท เก้าบาท อะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมอยากลอง อยากลองให้พวก คนติดตามพวก เอฟ ซี ดูนะ ว่าเกมนี้เป็นยังไง เข้าเล่นยังไง อะไรยังไงนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยเด้อ ถ้าใครสนใจหรือว่าใครเล่นเว็บนี้อยู่แล้ว อยากให้อัด เกมโบนัสอะไรอะไรยังไง เกมสล็อตอะไรยังไงบอกได้นะครับ มาเนี่ยเข้าโบนัสแล้วมา มาลุ้นกัน เนี่ยหมุนแป๊บเดียวเนี่ยเข้าโบนัสแหละ นี่เลือกนี่เลย เอาเฟี้ยวดิ เฟี้ยวดิ เอาไปนี้ อ้าว โอ้โห จบเลย ดับฝันลาวเลย ไม่เป็นไร ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ดูดิ โอ้โห ได้ทีเดียวคืนเลยนะ ฟื้นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ส่วนใครสนใจนะครับ เข้าไปได้เลยในเว็บฟันสิบแปดครับ ฟันแปดสิบแปดนะครับ เอฟ ยู เอ็น แปดสิบแปด นะ สมัครง่าย ฝากถอนโอนไวมาก มีทุกอย่างครับในนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าเล่นเกมพวกนี้ได้เงินยังไง ลองไปสมัครกันดูครับ ไม่ยากครับ เรามาลุ้นกันในทุนพันหกนะ ตอนนี้ผมตามทุนอยู่นะ ตามทุนอยู่ประมาณห้าร้อย ตามทุนอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่า อี พี นี้จะบวกหรือจะลบ เอ้า เอ้า โอ้ย แปดสิบห้าบาท เยอะจัง ขอเข้าโบนัสจังๆสักตาวะ เข้าโบนัสจังๆสักตาวะ เข้าโบนัสจังๆสักตาวะ โบนัส โบนัส ไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เสียประมาณหกร้อยแล้วนะ เสียประมาณหกร้อยแล้วนะ เดี๋ยวหมุนออโต้สักสิบตาดูดิ เรียกเชิง เรียกเรียกเชิง เอาโอเค เฟี้ยวดิ เฟี้ยวดิ อย่างเงี้ย มาไหลยาวๆลูก ไหลยาวๆ ไหลยาวๆ ไหลเลยลูก ไหลยาวๆหน่อยลูก หกสิบห้าบาท โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้น่าจะโดนนะ มา มาลุ้นกันนะครับ ในแปดร้อยบาทที่เหลือนะ เข้าจังๆสักทีนี้แบบตูมเดียวบูมเลยอะ ถ้าใครติดตามผมอยู่แล้วจะรู้นะครับว่าผมบวกห้าร้อยพันหนึ่งผมก็เลิกนะครับ ดีกว่าเสียได้ดีกว่าเสียนะครับ หมดก็พอได้ก็เลิกครับ ง่ายๆสั้นๆ พวกนี้เราอย่าไปหัวร้อนตามมันครับ อยู่ที่ดวงและจังหวะเราด้วยนะ เอาจริงๆอ่ะ ขอเข้าโบนัสหน่อย โบนัส ขอเข้าโบนัสหน่อยครับ ขอเข้าโบนัสหน่อยครับ ขอเข้าโบนัสหน่อยนะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สงสัยจะโดนว่ะ เกมนี้ สงสัยจะโดนว่ะ โบนัส โบนัสจังๆเลยวะ ขอโบนัสแบบแจ๋วๆหน่อยดิ แบบตูมตูมตูมอะไรประมาณนี้ ได้อะ เฟียว โบนัส โบนัสต้องมาแล้ว โบนัสต้องเข้าแล้ว มันไม่เข้า เสียดาย เข้ามามึงเอ้ย ฟื้นเลย ฟื้นเลย ฟื้นเลยเข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยโบนัสโบนัสเข้าให้หน่อย คิงห้าตัวนะครับได้ห้าสิบบาท โบนัสโบนัส ขอโบนัสหน่อยผมจะหมดแล้ว ขอโบนัสหน่อยครับ ขอโบนัสหน่อยโบนัสเข้าหน่อยจ้า โบนัสเข้าหน่อยดิ คิงห้าตัวโอเคห้าสิบบาทยังดีครับ โบนัสต้องมาแล้ว เพียง เพียง เข้าโบนัสเนี่ยมันได้น้อยถ้าโบนัสสีเดียวกันมันจะได้ ปังๆหน่อย มาลุ้นกัน ไป โอ้ห้าสิบบาทไป ไป ไป โอ้โห โอ้ยนี่แปดร้อย โอ้ยแปดร้อยคูณสาม เสียดายมากโอ้โห โอ้เสียดายจริงครับ อือ โอ้โหถ้าผมได้แปดร้อยหรือไม่คูณสามนะปังเลยนะ โอ้ย เสียดายอ่ะ นี่ได้หกร้อยโหตะกี้ผมได้คูณสามมันล่อไปเท่าไหร่อ่ะ เกือบสองพัน โหฟื้นเลยเลิกได้เลยอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้หกร้อยได้ได้แปดร้อยก็โอ้โห ก็กำไรแล้ว โอ้เสียดายไม่เป็นไร มาดูดิจากเหลือสามร้อยตอนนี้เก้าร้อยแล้ว โบนัสเข้าอีกทีเข้าอีกที โบนัสเข้าอีกทีบูมเลย ขอโบนัสหน่อยโบนัสโบนัส ขอโบนัสหน่อยครับ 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 ขอโบนัสหน่อย ลองลองลองเบ็ดห้าสิบดิ ปังปังปังแงวเลย ปังปังปัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่คือแล้วไม่คือยี่ห้าเหมือนเดิมอะ ไม่คือแล้วอันนี้ ลงมาแล้ว โบนัส โอ้โหไม่มา โอ้เสียดายจริง เสียดายเสียดายเสียดาย เสียดายเหลือเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้กันต่อ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ตามทุนอยู่ประมาณพันหนึ่ง พันร้อยเรียกพันร้อยไม่ใช่พันลำนะพันร้อย ปังปังปัง เฮ้ย เข้าให้หน่อยดิ ขอโบนัสสีเดียวกันสักรอบอยากรู้ว่าจะ ปังขนาดไหน อยากรู้ว่า เข้าให้หน่อยได้ปะ เข้าให้หน่อยได้ปะ โบนัสเพียง โบนัส โอ้อย่างเงียบสิ อยากได้โบนัสโบนัสโบนัส โบนัส โบนัสไปไหนเบิร์ด เฮ้ยเหลือสองร้อยบาทแล้วโบนัสไม่เข้าให้ผมสักทีล่ะ อืม อืม อุ้ยได้ร้อยห้าสิบ โอเค โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โบนัสไม่เข้าวะ โบนัสไม่เข้าวะโบนัส โบนัสจ๋า โบนัส ต้องมาแหละต้องมาแหละ ห่างหายไปนานต้องมาแล้วแหละโบนัสอะ ต้องมาต้องมา ต้องมาอื้อหือ ไม่ไม่เข้าเลยเว้ย โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ โมโหแล้วเด้อ อุ้ยสองร้อยแปดสิบหก เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โบนัสโบนัส เพียง ไม่เอ้ยล้อหลอกอ่ะติดล้อหลอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอเลยติดล้อหลอกใช่ไหม ติดล้อหลอกใช่ไหมฮะ ติดล้อหลอกแล้วใช่ไหม โบนัสโบนัสขอร้องแหละ โบนัสสีเดียวกัน โบนัสเฮ้ย อย่ามาหลอกดิมาจริงๆมั้งดิ มาจริงๆมั้งดิ มาจริงๆมั้งดิ โอ้โห แจกยากแจกเย็นจังล่ะ เฮ้ย ชิบหายจะหมดแล้วเนี่ย โบนัสของฉัน อยู่แห่งหนใดละที่นี่ เจ็ดสิบห้าบาท สามบาทโคตรน่ารักเลย โอ้โห หมดครับในเกมนี้ ว้าแต่ไม่ใช่วันของผม สงสัยจะไม่ใช่วันของผม โอเค ไม่เป็นไร ดูอันดับดิ เดี๋ยวได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็เกม อี พี นี้นะครับ ในเกม Valley of Spirit ก็เสียไปประมาณพันห้า พันหก หนึ่งพันหกร้อยบาทถ้วนเลขกลมๆ เลขกลมๆ กลมจริงๆ ก็โอเคครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ กับชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ ฝากถอนโอนไวนะ มีให้เลือกเล่นอีกมากมาย มากจริงๆ ก็โอเค เดี๋ยว อี พี นี้เราก็ได้เสียตังค์ไปแล้ว เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับ ใน อี พี หน้าว่าผมจะพาไปเล่นอะไรหรือทัวร์อะไร ในเว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ ส่วน อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ